ได้เรียนรู้เรื่องของการตลาดเรียนรู้เรื่องของการวางแผนการผลิตทำอย่างไรการผลิตผักของเราจะต่อเนื่องแล้วก็เป็นศูนย์ที่พยายามใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาปรับใช้ในวิถีการผลิต ก่อนอื่นค่ะต้องเตรียมใจตัวเองเตรียมความพร้อมของตัวเอง ศรัทธาที่แรงกล้าหรือเป้าหมายเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นอาชีพที่สามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองและครอบครัวเป็นอาชีพที่เลี้ยงผู้คนในโลกใบนี้ค่ะเพราะว่าโลกในอนาคต ความมั่นคงทางอาหารจะเป็นเรื่องใหญ่ของประชาคมโลกอาชีพเกษตรกรรมจะเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่ได้